โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนอายุเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆวันนี้ผม ตามเพื่อน คนนี้มาครับ ผมจะมาเล่นเกม เกม เกม เกมชื่อ เล่นเป็นใช่ไหม นี่คือสิ่งที่ผมจะเป็นตอบเขานะ ผมเล่นไม่เป็นครับ ไม่เป็น สอนหน่อยครับ สอนหน่อย เราต้องให้เขาสอนนะครับ สอนหน่อยครับ ผมรู้คุณต้องสอนผมได้ นะ เชื่อผมสอนหน่อยครับ อะไรวะเนี่ย แอมเรียวคนถ่ายห้าห้าห้า ผมใช้ Google Translate แปล เขาเขาพิมพ์อะไรมา โอ้ชิต ปรับซับก่อน โอ้ชิตไม่มีไทย คือผม บอยเพลงเทเลพอนทู เทเลเพลคืออะไร เออทุกคนผมตกภาษาอังกฤษนะครับ คือ ผมแปลไม่ได้อะคุณคุณพิมพ์อังกฤษมา แต่ความจริงมันคือไทยก็เหอะ โอ้ย ไม่มันถูกมาหรอเออซุปเปอร์ไซย่า ใครวะเนี่ยโซโล่มอนเตอร์ อุ้ย ใคร ใครมากันแค่นี้ เฮ้ยผมอยู่ไหนเนี่ย มีคน อยู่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 ไหนอยู่ไหนกันหมด อยู่ไหนครับ ท่านผู้ชมหมายเลขเก้าเก้าเว้ย กดชิปเพื่อวิ่ง โอ้โหเอ้ยมันมาโอ้ยฟันเอาเลยเว้ย อุ้ยใครอ่ะ เออ ทุกคนมันจะฆ่าผม ทุกคน ผีบ้าไหน โอ้ย ใครเนี่ย โอ้ยมันมา จะเอา ไปด้วย ไอ้ โอ้ยกูกระโดดตัวไม่ได้ มันจะตายเลย มันมาแล้ว ฟาดกันเลย รีเจ็คก่อน อุ้ยมันมา มาทำไมด่านนี้ โอ้ย วิ่งไปสิ โอ้ย ไม่ไม่ไม่เคยหลุดคำหยาบขนาดนี้ โอ้ยวาร์ปได้ไงอ่ะโอ้ โอ้ เอออย่า อี อี ไป อี I'm a god you are nothing Why ผมถ่าย เออ ผม ตาย รอ โอเคครับเดี๋ยวผมจะอัด เออก็อัดต่ออยู่แล้วแหละ ดูสินะผมเจอใครอ่ะทุกคน เฮ้ย ดูก่อน I like the money I like I like I always like เฮ้ยครูครูมา ทุกคนวิ่งครูมาแล้ว ครูมาตามไม่ทันหรอก อันเนี้ย เฮ้ยนี่ไงอะ ไปขวาร้ายซ้ายดีครับ ไปทางนี้แล้วกันไปทางซ้าย เดินไปมองหลังไปกลัว เพื่อนชวนมาเล่นเกมผีที่ดีมากๆเลย อันนี้คือเราพังลูกโป่งใช่ไหม น่าจะใช่ แต่อย่างน่าจะต้องอยู่รอดให้ได้ด้วย ถ้าคลิปนี้ยอดวิวถึง หนึ่งพันผมจะทำไอ้แบบนี้แกะเบ้ยไอ้คู่หี ไอ้คู่ควายมาแล้ว ครูมาทุกคน ไว้ไม่ได้กิน เลือดเหลือห้าสิบห้า มันมาแล้วไอ้เพื่อนมามาสวยชัดๆเลย เพื่อนหนีใครมา เพื่อนหนีใครมาเพื่อนไอ้เพื่อน หนีมาทางนี้มันมาทางนี้ โอ้ยมันเอาเราเหรอเฮ้ยอย่ามาเอาผมดิครูครูไอ้คนตะเกียบไม่เอาเหรอ ไม่ โอ้ยไอ้ครู ควาย